วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดจัดพิธีเปิดงานโครงการจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตชิงแชมป์หาดใหญ่อย่างเป็นทางการ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยมีพลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพความสามารถเด็กและเยาวชน
ค่ะและดิฉันจิตรดานุชแสงสีค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงนี้ค่ะ และขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานหาดใหญ่ eSport Tournament of Champion สองพันยี่สิบสี่ สุดยอดการแข่งขัน eSport แห่งนครหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยนะคะทางเทศบาลนครหาดใหญ่ ร่วมกับสมาคมกีฬา eSport แห่งประเทศไทย การกีฬา
ประเภททีมรุ่นเยาวชนไม่เกิน สิบห้า ปี รุ่นโอเพ่นไม่จำกัดอายุ สาม เอฟ ซี Mobile ประเภทเดี่ยว รุ่นโอเพ่นไม่จำกัดอายุ สี่ เอฟ ซี Mobile ประเภททีม รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี รุ่นโอเพ่นไม่จำกัดอายุ ห้า Free Fire ประเภททีมและประเภทเดี่ยวรุ่นโอเพ่นอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งได้รับเกียรติจากคณะกรรมการการตัดสินจากสมาคม กีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้กล่าวเปิดโครงการการจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตชิงแชมป์
ท่านซึ่งเป็นศูนย์การค้าที่ประทับใจให้กับพี่น้องชาวใต้ของเราในครั้งนี้ด้วย ที่ให้ความร่วมมือในการจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตในครั้งนี้ และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งในหน้าที่การงานการศึกษาชีวิตครอบครัว และขอให้จัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตชิงแชมป์ของหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมกันเปิดโครงการการแข่งขันกีฬา อีสปอร์ตชิงแชมป์หาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลนครหาดใหญ่ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และช่วงเวลานี้เราจะให้สัญญาณในการโหท่านยืน smart มากเลยนะคะตอนนี้ท่านอัศวินพร้อมที่จะนะคะประกาศชัยชนะแล้วนะคะทุกท่าน
พร้อม
และเราจะให้สัญญาณในการนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ และนี่คือหาดใหญ่ eSport Tournament of Champions สองพันยี่สิบสี่ สุดยอดการแข่งขัน eSport แห่งนครหาดใหญ่
อัศวินของเราพร้อมมากเลยนะคะ
เท่มากนะคะ บอกเลยวันนี้พร้อมนะคะที่จะให้เราได้แข่งขันกันอย่างสุดมันกันแล้วค่ะ
งั้นขอภาพอัศวินนะคะ ตรงนี้นะคะหนึ่งภาพนะคะ
Shake a tambourine, you go and get yourself a whistle and blow. Shake a tambourine and blow. Any kind of whistle, let's blow. Suck it to your biscuit and blow. Shake a tambourine, you go and get yourself a whistle and blow. Ludacris going in on the verse, cause I never been defeated and I won't stop now. Keep your hands up, get them in the sky for the homies that ain't making them up. And I'm on this foolish track, so I spit my foolish flow. My hands go up and down, like strippers' booties go.
All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they stay there. Going in, put your hands in the air, make 'em stay there.
และขอเสียงปรบมือ